สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox นั่นเองนะครับ วันนี้ผมกลับมาแล้วนะครับผมสำหรับใครที่คิดถึง map Creature Tycoon นะครับสำหรับใครที่บอกว่าแบบพี่ครับสอนหานู่นหานี่หน่อยผมรอนานแล้ว วันนี้ก็กลับมาแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนหาเจ้า Niffler นั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้า Niffler เนี่ยผมไม่รู้นะครับผมว่ามันแปลว่าอะไรนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะฮะโอเคครับผมสำหรับการหานะผมก่อนที่เราจะไปหาเจ้า Niffler เนี่ยมันมีข้อแม้นะผมก็คือคุณต้องมีเงิน หนึ่งร้อย เอ็ม นั่นเองนะครับผมไม่ว่าคุณจะแบบเขาเรียกว่าอะไร คุณจะเก็บเงินให้มันแบบสมมติคุณมีเงิน หนึ่งร้อย เอ็ม แล้วคุณเอาไปซื้ออย่างอื่นเนี่ยมันก็มันก็ได้ครับผมมันก็มันก็คือแบบว่า ถ้าเรามีเงิน หนึ่งร้อย เอ็ม ปุ๊บเนี่ยมันก็จะปลดล็อกเจ้า Niffler นั่นเองนะครับผมซึ่งเจ้า Niffler เนี่ยจะอยู่ในโซน Magical Stardust นั่นเองนะครับผมโซนนี้นั่นเองนะครับสำหรับใครยังไม่มีโซนนี้ก็ไปปลดล็อกให้เรียบร้อยก่อนละกันนะครับ เราก็ทำการไปที่โซน Magical Stardust เลยละกันนะครับ ไปรอมันโหลดสักครู่นะครับผม รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งนะฮะ Magical Stardust Zone นะครับ ขออภัยด้วยนะครับผมพอดีว่าไม่ค่อยได้เล่นแบบ Creature Tycoon เลยเนาะต้องขอโทษด้วยนะครับ โอเคครับผมเมื่อเรามาที่โซน Magical Stardust แล้วนะครับ เจ้าเมเจ้า Niffler ใช่ไหมอ่าเจ้า Niffler จะอยู่ตรงไหนเหรอ เจ้า Niffler จะอยู่ตรงนี้นะครับผม มันมันคล้ายๆตุ่นนะครับผมแต่ผมไม่ชัวร์ว่ามันเป็นตัวอะไรนะครับ ไปครับผมเราก็ทำการเดินไปหามันเลยนะฮะ โอเคครับผมนี่เราก็เดินไปนะครับ แล้วเราก็ทำการคลิกตรงตัวมันนั่นเองนะครับผม นี่นะฮะพอคลิกแล้วคุยกับมันเสร็จเนี่ยมันก็จะปลดล็อกนั่นเองนะครับผมแต่พอดีว่าผมผมปลดล็อกไปแล้วนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครยังเก็บเงินไม่ได้ หนึ่งร้อย เอ็ม นะครับผมถ้าเกิดมาคุยกับตัวนี้มันจะไม่มันจะไม่ปลดล็อกให้นะครับก็คือเราต้องมีเงินเนี่ย หนึ่งร้อย เอ็ม ก่อนนะครับแล้วเรามาคลิกตรงเจ้า Niffler นะผมมันก็จะปลดล็อกนั่นเองนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะผมมาสอนหาสอนจับเฉยๆนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ